สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาต่อ EP 2 นะคะ เรามารีวิวแทนพี่ออกัสนะคะ อันนั้นอ่ะเรารีวิวเป็น Baby Three ผลไม้นะคะ แต่ต่อเรายังเหลืออีกกล่องนึงนะคะ มีอยู่4กล่องนะคะ เรายังไม่ได้แกะ แต่ว่าเราแกะไปแล้ว เราเมื่อวานนี้ว่าจะแกะแล้วนะคะ แต่ว่า ก็เลย ติดงานนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำนะอันนี้ก็จะเป็น Baby Three สัตว์นะคะ มาดูกันทุกคนว่าเราจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวเราขอเลือกก่อน เราอยากได้ม้าตากิ้ง โอเค ได้ม้าตากิ้ง
ลองชี้ให้เขาดูว่าอยากได้
ม้าอยู่ไหน
มาอย่างนี้
เราอยากได้ม้าตากิ้งนะคะ มาดูกัน